สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ Channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะ แฟนเพจนะครับมื้อนี้ภาพพี่น้อง เลาะมาทางบ้าน หนองตอแก้วหรือบ้านหนองบักนาว
น้องตอแก้วครับ
หนองตอแก้วเนาะ <laughs> มาที่ชัยพรฟาร์มนี่โอ้ หนาวบ่หรือยังไง
หนาวอยู่ครับสวัสดีครับ
คือได้ยืนเกิดกอดอก
ครับ
หนาวหรือวิ่ง
หนาวอยู่ครับหนาวอยู่
<laughs> น้องฟิล์ม
หนาวน้ำวิ่งน้ำ
ชัยพรฟาร์ม <laughs> เป็นจังไดว่าเอาลงไปมีคนโทรถามอยู่ว่าของเจ้าฟิล์ม
โทรหลายอยู่ครับจักโทรมาแต่ไสแหน่บ่
แม่นบ่ โอ้
หาลางเบอร์ผมก็บ่ได้โทรกลับเพิ่น
เมื่อ เมื่อนี้ล่าสุดเลยแม่นบ่
แม่นครับโทรมาแต่อยุธยา
อยากได้
มามามา
อันหัว อันหัวหลุน
ตัวหัวหลุนบ่โอ้เพิ่นให้หลายปานใด
แม่น ผมห้องเซาหา
เพิ่นให้อยู่บ่ล่ะ
ก็ยังตกลงกันบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ
บ่อ๋อ ก็คือยังคุยกันอยู่
ครับ
โอ้ชัยพรฟาร์มมีพี่น้องทั้ง อยุธยาบ่โทรมา
แม่นครับ
อยากได้แม่สาวน้อยหัวหลุน
ครับ
อันตัวมีลูกน้อยนั่นบ่
แม่นครับ
โอ้เออเดี๋ยวอ้ายสิไปเบิ่งให้นี่ตอนนี้ พอดีพ่อชาติเราโทรหา สายเราพ่อชาติสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย ตัดหายงัวนี่ฮะ
โอ้
ไม่ได้ไปทางไหน
ไป ไปตัดหญ้ามาให้งัว
ครับ
ปลูกไว้หลายอยู่บ่ละหญ้า
ปลูกก็หลายเติบอยู่ กับบ่ท่านดอก
ปลูกจักไร่หญ้าน่ะนะ
มือ มือได้กินมือบ่ได้กิน
มือใดมือบอ
ครับมันมีทั้งงัวทั้งควาย
โอ้อันผมจังเห็นหญ้าหลายอยู่
มันกะมันยาวบ่ท่านครับหนาแรง
โอ้มันบ่ท่านบ่
ครับบ่ท่านครับ
โอ้ปลูกไว้จักไร่หญ้าน่ะนะ
สามไร่ครับ
สามไร่
ครับ
กะสิเลี้ยงงัวจักเศร้าตัวว่าซั่นเถอะ
ครับมันมีควายน้ำมันเลย กินหลายเนี่ย
<laughs> มีควายนำปลูกหญ้าไว้สามไร่พี่น้องนะครับที่โทรหานี่ว่าจังไดนะผมพอดีผมขับรถอยู่ได้ยินบ่ชัดปานใด
อ่า ตอนนั้น งวดสองคมนี่เปิดไว้หนึ่งแสนบาท ตอนนี้ก็จะลดเปิดลดต่ำลงมาอีกครับ
แม่นบ่เหรอ
ครับผม
ผมจำบ่ได้พอไปถ่ายหลายฟาร์มหลาย
พอเลี้ยงบ่ไหวแล้วอายุหลายแล้วตอนนี้
คอก
อายุหกสิบแล้ว
หกสิบปี
ครับผม
เอาได้เงินเดือนแล้วตีนี่
ยังยังครับยังอยู่ปีนาปีนา
โอ้
<laughs> ครับ
พ่อชาติบ้านหนองตอแก้ว
ครับ
ตำบลอย่างนี่
ตำบลขี้เหล็กครับ
ตำบลขี้เหล็ก
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
เราโทรหาผมบาง ช่วง บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยละมั้งเนาะพอดีผมอยู่เดชอุดมขับรถ ได้ยินประชาติบันได กลับมาฮอดบ้านก็เลยโทรมาหาน้องฟิล์มนั่นล่ะ น้องฟิล์มบอกมาถ่ายก็ถ่ายว่าสั่น อันจะขายงัวว่าสั่นเถอะ
ครับจะขายครับ
โอ้สิขายงัว สองโคมนี่ผมเคยลงเอาเคยถ่ายลงไปแล้วเนาะพ่อชาติเนาะ
เคยถ่ายไปเทื่อนึงแล้วครับ
เพราะว่า โคมละ
ครบละห้าหมื่นครับ
โคมละห้าหมื่น
ครับ
โอ้คือแม่นี่นี่พอซื้อมาหลายปานไหนตอนนั้น
คือแม่ลูกตัวแม่มาแสนห้าครับ หัวแม่นี่
โคมนี่เด้
ครับ
ตัวนี่
ตัวนี้
ซื้อมากับลูกมันตัวหนึ่งแสนห้า
แมนครับ
แต่ว่าลูกมันขายไปแล้ว
ขายไปแล้วครับ
หลายปีแล้วมั้งเนาะ
ขายไปประมาณสองปีนี่ครับ
สองปีไม่ได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ได้ลูกประมาณสามตัวนี่แหละครับเนี่ย
ลูกโตสามอยู่ข้างนอกโตสี่ท้องอยู่บนนั่นนะ
ครับ ยังไม่ทันได้ผสมครับยังยังครับยัง
มันคืออ้วนคักแท้
ก็ดูแลแน่เพิ่นแน่จังน้อยอยู่
โอ้ลูกตัวใดนั่นลูกมันน่ะนะ
อ่าเป็นพอรับจ้างครับ
พ่อรับจ้างแถวบ้านเนาะ
ครับ
อันใส่รถมารับจ้างมาสั่นเถอะ
ครับ
ค่าสมหลายปานใดนี่
หนึ่งพันบาทครับ
ค่าสมหนึ่งพันบาท ได้บักเถิกพี่น้องนี่ อันอายุหลายปานใดลูกมันนี่
ประมาณ สี่เดือนนี่แหละครับ
สี่เดือนโอ้มันคือมันใหญ่คักแท้เนื้อหนังมังสาตัวนี้เอาไปคุ้มฝูงได้เลยนี่นี่ เฮ็ดเขาอยู่บ่นั่น
บอครับบอครับเขาบ่ทันได้ออกครับบ่ทันได้ออก
เอามัน บ่ทันได้ออกแม่นบ่
ยังครับ
โอ้ตัวนี้คุ้มฝูงได้เลยงัวสี่เดือน งัวโบดครบเครื่องเลยพี่น้องเบิง เบิงลึงกะสี่สิบห้าองศาดีนะครับ
ครับ
เนื้อหนังมังสาดีไป ขนาดงัว ขนาด พ่อพันธุ์แถวบ้านได้นี่แม่นบ่
ครับ
มันยังให้ลูกงามปานนี้แม่นี่
จะได้ตัวแม่อีกก็เลย ลองผสมโตบ้างมันสิได้แม่ว่าเป็นตัวผู้ครับ
อืม
อ่า
พ่อพันธุ์กับสิงามเติบตัวหนอนี่เนาะ
ก็ ก็ใครแน่อยู่ครับ
ใครแน่อยู่แม่นบ่ที่เขา
ครับ
แก่มาสมให้เนาะนี่ โอ้เราเลี้ยงงัวดีอยู่นี่กินยาได้กินหัวอาหารบ่นี่
บ่ครับบ่บ่ได้กินครับ
ห้ำ
ห้ำกับบ่ได้กินครับ
มีแต่ยาสดกับเฟือง
มีแต่หญ้าครับ ราคามันถูกก็เลยบ่กล้าลงทุนหลาย อ่า ก็พออยู่ได้
ตะกี้เป็นจังไดเว้าสู่ฟังแหน่ตอน ช่วงงัวแพงตะกี้นั่น ก็เจ้าว่าพอศาสตร์เบิดน้ำงัวเป็นล้าน
โอ้ย ครับแปะล้านครับแปะล้านบ่บ่ถึงล้านหรอกแปะแปะ
แปะแปะล้าน
ก็เหลืออยู่สองโคมนี่แหละนี่
เหลืออยู่สองคมซื้อมาขายไปบ่ตะกี้นั่นนะ
ก็ซื้อมาจะขายแหละครับบ่ได้ขาย
มันบ่ได้ขายมันติดเนาะ
หนึ่งก็คือบ่มีลูก
ตอน
ไอ้ตัวที่บ่มีลูกนี่คือหนักเลยครับ
โอ้
ต้องขายตัดราคาลงเป็นงัวเนื้อเบิด
คนที่เขามาซื้อเขาก็อยากเห็นลูกมันนำ
แม่นครับแม่น
เพื่อป้องกันหนึ่งหมัน
ครับ
สองระบบสืบพันธุ์มีปัญหา
ครับ
เนาะ บ่ท่านสมมันบ่ท่านขึ้นบ่นี่
ยังบ่ทันขึ้นเลยครับ
สูงประมาณเท่าไหร่พอชาตินี่
ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบ เปิดราคาใหม่ ตะกี้เปิดไว้โคมนี่ห้าหมื่น
ครับ
เปิดราคาใหม่เท่าไหร่นะตอนนี้
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง
ครับผม
ต่อรองได้อยู่บ่
ต่อรองได้นิดน้อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
นิดนิดครับนิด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 
เผื่อค่าถ่ายคลิปนั่นอยู่บ่นี่
ครับแมนครับแมน
เผื่อแล้วแม่นบ่
เพื่ออะไรครับ
เพื่อค่าน้ำมันคนมาถ่ายคลิปน้ำนิดหน่อยมัน <laughs> งัวลูกสามนี่เนาะพ่อชาติเนาะ
ครับครับ
ซื้อมาแสนห้าพี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกอยู่ดอก นะครับ
เป็นงัวเครื่องดำครับเป็นงัวเครื่องดำ
เป็นงัวโบดเครื่องดำนะครับ ก็ยังเอาไปต่อยอดได้อีกอีกหลายอยู่พี่น้อง พอเราเปิด สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพัน ต่อรองได้
น้ำนมดีครับน้ำนมดี
เบอร์โทรใดพ่อชาติเบอร์โทรพ่อชาตินะนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
ห้าสองสามศูนย์ครับ
ห้าสองสามศูนย์
ครับ
เอาเก็บโค้มแรก
ครับ
เดี๋ยวเอาโค้มสองออกมาเบิ้งบัตตานี เบิ้งตีละพี่น้องซื้อมาแม่ลูกแสนห้า ตัวลูกมันก็ขายไปแล้วละวะเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นลูกที่สามนะครับนี่ ลูกงามไหม เบิ่งหำเบิ่งหำเบิ่งไข่เบิ่งไข่ ไข่คู่อยู่นะมันเป็นไข่เดียวนะ ไข่ดำพี่น้องเป็นว่าโบสเครื่องดำนะครับตัวนี้ทำ
ไปดูเข้าไป
ผมว่าคุ้มฝูงได้เด้ คุ้มฝูงว่าบ้านนะ เอาไป จี้เขาจ้างเขาจี้เขาเอา
ครับ ก็น่าจะพร้อมนะครับช่วงนี้หญ้าอึดหนาแรง
เอ้ ยอย่าอึดประสันขนาดผอมของภาษาเด้อนี่พี่น้องมึงเอา
ตอนเขาอ้วนเนี่ยโอ้ยเบิ่งบ่ได้ครับมันอง
อ้วนเบิ่งมาได้เลยแม่นบ่
ครับ
เอาลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง ภาษาระหว่างของเล่าช่วงนี้เป็นซี่ ผอมๆแน่ของพี่น้องเป็นจังไดลองคอมเมนต์มาบอกผมแน่นะครับนี่ขนาดผอมของพ่อชาติเด้นี่นะครับของพี่น้องเป็นจังไดทั้งบ้าน พามาเบิ่งตัวนี้พี่น้องนี่
ตอนท้องบีบบ่บุ่มแล้วแม่นี่
เฮ้อ
บีบบ่บุ่มตอนท้องกัน
แม่นบ่
ครับ
โอ้
เพิ่นให้นมลูกที่ช่วงนี้
ให้นมลูกอยู่ลูกสี่เดือนเบิ่งที่ละให้ เลี้ยงลูกดีอยู่ตัวอะไรพี่น้องเบิ่งที่ละงัวสี่เดือนได้ปานนี้ นี่เปิด งามอยู่เด้เนื้อหนังมังสาดีอยู่นะครับนี่ มาตอนนี้อีกโคมหนึ่งโคมที่สอง ตอนนั้นพระชาติทองไหลไปไหน
หาหมื่นคือกันครับ
ห้าหมื่นคือกัน ห้าหมื่นคือกัน อันนี้ก็คือแม่ลูกเอิญโคมโลดเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่ลูกนี่ ลูกตัวเมียบ่ตัวนี้
ลูกตัวเมียครับลูกตัวเมียไล่ออกมาฟิล์ม
ฟิล์มไปไล่ตัวลูกมันออกมาเบิ่งฟิล์ม
ไล่ฟิล์มออกมาไล่ลูกออกมา
เอาลูกมาเบิ่งไกลๆเบิ่งปู้นี่ก็ใหญ่คือกันสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
ประมาณซ้ำๆกันนี่นะครับเฉียดเฉียดร้อยห้าสิบนี่แหละ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ ลูกจักโตละตัวนี้
ลูกสามกันคือกันครับ
ลูกสามตัวนี้คือกันแต่ว่าตัวนี้เป็นลูกตัวเมีย
ครับ ลูกตัวเมียครับตัวก่อนเป็นตัวผู้
อายุหลายปานใดนี่
อายุประมาณ เกือบเจ็ดเดือนแล้วครับ
เกือบเจ็ดเดือน
ครับ
ปื้ยมันคือคากแท้ลูกมัน
หกเดือนนี่แหละหกเดือนประมาณหกเดือน
หกเดือนตัวนี้กะ ผสมโตคือกัน
บอครับบอตัวนี้ผสมหลอดครับ
โอ้ตัวนี้ผสมหลอดบ่
ครับแมน
ลูกตัวไหนนี่
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งว่าหึงหยังนี่ล่ะ
ใบยังอยู่อยู่บ่
ใบอยู่ในถุงมันหลายครับมันจะสิเลือกตัวใด
แม่นบ่
เก็บไว้เบิดละใบนั่นใบผสม
แม่นลูกเค เอฟ สามหนึ่งอีหลีอยู่บ่นี่
คิดว่าอยู่ครับ
อุ้ยเจ็ดเดือนมันคือมันใหญ่คักแท้พี่น้อง
ถ้าจำไม่ผิด
แม่มันซื้อมาหลายวันไหนตอนนั้นพระชาติ
แม่นี่ซื้อเจ็ดหมื่นครับ
แม่นี่ซื้อเจ็ดหมื่น
ครับ
เออตัวนี้ก็
ก็ขายลูกไปได้แน่แล้วล่ะ
ขายลูกไปแน่แล้วแม่นบ่
ครับ
ขายลูกไม่จักตัว
ขายลูกไปสองตัวครับ
ได้มาเท่าใดสองตัว
เอ่อขายตัวละสองหมื่นนี่ครับ
ได้สี่หมื่น
ครับ
เหลือสามหมื่น
เหลือสามหมื่น
เหลือสามหมื่นพ่อชาติ เหลือทุนมันสามหมื่นนี่พ่อชาติเลี้ยงมาจากปีแล้วนี่
โอ้เลี้ยงมาหล่นแล้วเลย
เลี้ยงมาโดดแล้ว
เลี้ยงมาหล่นแล้วจนเมื่อยแล้วล่ะอ่า
เออเหลือทุนสามหมื่นพ่อชาติจะขายอุ้ยมันขึ้นใหญ่แท้
ครับ
พ่อชาติสิขายหลายวันไหนนี่โคมนี่
เปิดราคาซ้ำกันครับราคาเดียวกันสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง ฝ้าวมาเอาพี่น้อง
อยากยกโค้มล่ะอยากยกทั้งชุดนั่นแหละครับ
อยากยกเลยแม่นบ่
ครับแมน
ฝ้าวมาเอาพี่น้องนี่อันนี้ก็ ลูกยังกินนมอยู่
กินนมอยู่ครับกินนมยังไม่ทันผสมคือกันตัวนี้
ยังพันสามสองมันขึ้นแล้วบ่
ยังครับยังยัง
ยังพันขึ้นแม่นบ่
ครับสมง่ายครับพวกนี้หลอดเดียวติด
แม่นบ่
ครับถึงว่าเสือลงเหลือไว้นี่
บ่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ตัวล่ะ
บ่มีเลยครับ สมเทียมติดง่ายพวกนี้ แม่ละหลอดก็ติด
ลดราคาลงมาจากโคมละห้าหมื่น
ครับ
เหลือสี่หมื่นสองลดไปแปดพันเนาะพ่อชาติเนาะ
ครับผม
อยากขายว่าท่านเถอะ
อยากขายมันมีควายน้ำช่วงช่วงนี้
โอ้ ควายมีจากตัวตอนนี้
ควายมีสี่ครับ
แปลมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วครับ
เมื่อนั้นผมมามีอยู่สองตัวแมันวะ
ครับ
กลับไปเอามาอีกสองติดเป็นสี่
ครับไอ้แม่นั่นออกลูกแล้ว
โอ้แม่มันออกลูกกลับไปเอามาอีกตัวนึงก็เลยเป็นสี่
ครับตัวหนึ่ง เป็นสี่ครับ
เออควายอีกสี่เป็นแปดบัตตานีเอา
ครับ
หกสิบปีแล้วบัตตานี
ครับ
ควายอยู่สวน
อยู่นี่ครับอยู่ในคอก
โอ้ควายก็เอามาแล้วแม่นบ่
เอามาแล้วครับ
โอ้ควาย
บ่ได้เอาออกไปสวนขังคอกช่วงนี้
ขางคอกบ่
ขังคอกครับ
เอาเด้อพี่น้องเด้อลูก เค เอฟ สามหนึ่งแม่นบ่นี่
ครับ
แน่นอนตัว
แน่นอนอยู่ครับ
แน่นอนพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งโค้งมัน
กับสามหนึ่งกับหกแปดนี่แหละประมาณนี้ผมก็นะครับใครครับค่าอยู่
นั่น เอา ต้องไปค้นใบให้เขาเด้อปัตตานีเด้อ
ต้องคนใบต้องคนใบครับ
คิดว่าใบยังอยู่อยู่บ่
กองเอเล่หลายหลายใบยั่งยั่งยั่ง
บ่สามหนึ่งกับหกแปดเนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง
มันมันจำบ่ได้มันหลายตัวแต่ก็มันหลาย
เราว่าบ่ลูกสามหนึ่งกับลูกหกแปดนี่แหละพี่น้องแต่ว่าแม่มันใหญ่ตอนนี้ แม่มันอาจจะเป็นสูบๆเนี่ยเพราะว่าลูกมันยังกินนมอยู่ไหม
กินนมครับ
เจ็ดเดือนยังกินนมอยู่
ครับ
ต่อใหญ่แห้งอีหลีไหมพี่น้องนี่ สี่หมื่นสองพี่น้องเบิ่งเอาที่ละ เอาเด้อฟาวเอาเด้อผู้ใดอยากได้ง่ว ไว้เลี้ยงนะครับ
พอแฟนสิลงทุนเฮ็ดฟาร์มไก่ครับฟาร์มไก่ไข่
โอ้เฮ็ดฟาร์มไก่ไข่อีก
แม่นครับตอนนี้อยู่หลังบ้านพุ่นละกำลังเฮ็ดอยู่
โอ้
สั่งไก่เขาแล้วมาเกือบพันตัวพุ่นละ
มาที่โทบัตตานี ขี่แมงวันมันสิบอกกวนชาวบ้านบางอย่างใหญ่บ่เลี้ยงเป็นพันโต
จังว่าจะเอาจังไดนี่ล่ะบ่ฮู้น้ำเพิ่นคือกัน ฮอดปลาเข็งปลาดุกมีเบิดสุสัตว์อยู่หั่นนั่นทั้งไก่ชนเบิดมีสุแนว
โอ้ ลงเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ลงไปแล้วครับลงไปแล้วจังยังไก่บ่ทันได้มา
เอาดีดีดี
ครับ
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับนี่พอชาติเราเปิด สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตะกี้ เราเปิดแม่ลูก ห้าหมื่น นะครับ
คมละหามือครับ
มีคนเขาโทรมาต่อร่องอยู่
ครับเป็นอาจารย์อยู่ทั้งนครพนมครับ
โอ้ให้สองโคมนี่
อ่าประมาณเจ็ดหมื่นห้านี่ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ผมก็ว่าว่าสิคุยกับเราแล้วว่าอาบน้ำไปโรงเรียนก่อนก็เพิ่นมาโทรมาอีกนะครับอ่าก็เลยก็เลยลงไปนะเพิ่นอยากได้เพิ่นโทรมาอีกตัวผมว่า
เออ ข้าได้ ข้าได้จักแปดหมื่นก็สิไปอยู่นครพนมตั้งแต่เมื่อนั้นแล้วบ่จักเนาะ
โอเคเลยครับตัวนั้น ครับครับ
โอ้เอาก็ฟังเอาเด้อเด้อละพี่น้อง
พอได้ปรึกษากับแฟนแล้วอ่าตัวนี้
อืมแสดงว่าอยากเอาออกอีหลีเนาะพ่อชาติเนาะ
อยากเอาออกครับมันเมื่อยแล้วครับ
อันนี้ขายสี่หมื่นสองหรือสี่หมื่นนี่ ก็เลี้ยงมาตั้งเท่าใดปีนี่ได้ค่า ได้ค่ายาแค่หมื่นเดียวเด้
บ่ได้หยังดอกครับก็สิได้
ค่าแรงบ่ได้คืน
ฝุ่นเอ่อบ่มีค่าแรงดอกเรื่องเอาความแข็งแรงร่างกายนี่ล่ะได้ออกกำลังได้ออกกำลัง
เลี้ยงเอาความแข็งแรงร่างกายเลี้ยงเอาขี้ใส่หน้า
ครับผม
เลี้ยงเอาขี้ใส่แปลงหญ้าประสันเถาะ
ครับ
พี่น้อง
เป็นงวดผสมไงครับม้วนนี่
เป็นว่าผสมง่ายแม่นบ่พ่อชาติ
ครับครับ ผสมเทียมกับหลอดเดียวติดเลยครับ
เท่าเจ็ดเดือนแล้วแม่บ่ทันขึ้นมาติ
ยังครับยังยัง
ยังบ่ทันขึ้น
ยังมันขึ้น
มันยังผอมอยู่หน่อยนึงเนาะแต่ว่าก็คือมันก็ได้ดีอย่างนึงคือสี่หมื่นสองตัวเนี่ย
ครับ
ลูกเป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมียครับตัวนี้
แล้วก็เจ็ดเดือนกว่าแล้วใหญ่ปานนี้พี่น้องเบิ่งเอาที่ละ
ครับ ตัวนั้น อ้างดีราคามันเลยสูง
เออตอนนั้นอ่างดีคืออีกอย่าง
<laughs> ครับ หนังเนื้อหนังเพิ่นดีตัวนั้น
เนื้อหนังดีก็ซื้อราคามาแพงน้ำ
ครับแมน
ตัวนั้นซื้อมาแสนห้าเนาะ
ครับ
แม่นั่นนะครับโอ้ยลูกมันเอาแต่ลูกก็คุ้มละมั้งนี่
ครับ งามครับลูกงามงามงาม
สมัยตะกี้กันลูก สีแดงๆใหญ่ๆจังซี่นี่
ครับเครื่องดำครับเครื่องดำ
แล้วพ่อชาติ
ครับ
คันสมัยงัวแพงนี่ลูกมันราคาบันได
บ่แม่นสิสูสีวังห้าหมื่นอยู่มั้ง
โอ้ยมันเสียอยู่ที่ห้าหมื่น
ครับ
มันสบายแปะแสนบอกคัน
ถ้ามันจูดเขาก็สิไปพุ่นแล้วเออบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นบ่เฮ็ดบ่บ่เฮ็ด
<laughs> คันจูนเขา บ่ได้เห็นเขาเนาะ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
แยกบ่แยกบ่
แยกก็แยกครับคันใดคันคุยถือกัน
ลูกมันเท่าไหร่
เปิดไว้สามหมื่นครับ
แม่หมื่นสอง
แม่นครับ
ผมเอาแม่ได้บ่
ต้องต้องมาแบ่งกันเอาครับมันสิได้ครับแนวนั้น <laughs> ต้องแบ่งกันเอา
<laughs> เอาแล้ว
ไผเอาลูกไผเอาแม่กันแบ่งกันเอาเคลียร์กันเอา
ลูกสามหมื่น
ครับ
แม่หมื่นสอง เออ เบิ่งเอาทีล่ะลูกเป็นราคากว่าแม่
ครับตอนนี้ผมว่าลูกแพงกว่าแม่แล้วล่ะ
แม่นบ่
แม่นครับตามสายตาผมเลี้ยงมาดน
เอาจังซี่เกิดมีผู้ใดมาเอาตัวลูกสามหมื่นเอาตัวเมียไม่เอาตัวแม่ไม่ผมเด้อ
ครับผม
เออเข้าท่าอยู่แนวนี้นะครับนี่ หรือสิแบ่งแม่เลยบ่
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้ต้องไปน้ำกันต้องไปน้ำกันครับ
มันต้องไปน้ำกันแม่นบ่
ครับ
คันเอา ลูกไปก่อนแม่ก็สิขายยากบัดตานี้
ครับ
เออ คันเอาแม่ไปก่อนลูกก็สิขายยากเนาะบัดตานี้เนาะเอาเก็บเก็บพ่อเข้าโชว์รูมเอา เบอร์โทรใดนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
ห้าสองสามศูนย์ครับ
ห้าสองสามออกมาข้างนอกมันละใหญ่เนาะงัวนี่เนาะ
ครับ
ทั้งใหญ่ทั้งงาม
มันหลงเหลืออยู่บ่หลายดอกครับว่าร้อยแนวนี่
โอ้มันเหลือบ่หลาย
เขาขายเบิดแล้ว
เขาขายเบิดแล้วว่าซั่นเถาะ
ครับ ลำปีก็บ่เคยเป็นม่วนนี่
ตัวนี้เสียดายเขาบ่ได้เฮ็ดเขาไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับมันอาจจะเป็นงัวไทยใหญ่อยู่เพราะว่าเพิ่นทนทานต่อโลกอยู่
อืม
คิดว่าในใจผม
ครับ เอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องคือโคมนี่นะผู้ใดอยากได้ลูกมาเอาสามหมื่นเดี๋ยวผมจะเอาแม่มันเองเอา <laughs> สั้นตัวเนาะ
ครับ
คันบ่อยากเอาเป็นเป็นโคมเนาะ
ครับ
อืม
อยากยกชุดนะครับหลายเลยเปิดราคานี่อยากเปิดราคายก
เออพ่อเราอยากขายออกนั่นแหละพี่น้องกับราคาก็ยังต่อรองได้อีกเด้ เราว่าโคมละสี่หมื่นสองยังต่อรองได้อีกแต่ว่าตัวนี้ผมมัก ลูกมันแห้งนี่ นี่ตัวนี้มักลูกมันแห้งแต่ว่าสี่เดือนขั้นตัวนี้ก็ต้องเอาไปเป็นโคมเนาะ
ครับ
ทุนแม่มันซื้อมาแสนห้าเด้อพี่น้องเด้อ พอเราซื้อมาแสนห้านะครับนี่ ก็ลูกสามนี่แหละ บักเทิกน้อยเนี่ยแหละลูกสามนะครับ
ขายลูกไปตัวแรกก็เจ็ดแปดหมื่นอยู่ครับ
โอ้ ขายลูกตัวแรกเจ็ดแปดหมื่นลูกตัวที่สองเด้
ตัวที่สอง ก็ขายไปประมาณงัวมันลงมันเป็นงัวผูเป็นงัวเนื้อเป็นตัวเถอะก็เลยขายทิ้งไปวางสามหมื่นนี่แหละ
เออเออเป็นว่า ก็ก็ซ้ำซ้ำได้แสนหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็เหลืออยู่ห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่นก็คันขายได้สี่หมื่นก็ กำไรอยู่หมื่น <laughs> ลุมอยู่หมื่น
อยู่หมื่นหนึ่งครับก็สร้างมัน แต่ว่าเสียว
เวลา เวลากับค่าแห้งมาขึ้นเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณพ่อชาติหลายๆเด้อ
ครับผม
เอาเด้อพี่น้องเด้อบัตตานีนะครับผู้ที่อยากได้งัวใหญ่งัวงามไปเลี้ยงซื้องัวก็ซื้อช่วงมันถูกนี่แหละพี่น้อง ครับซื้อช่วงนี้แหละนะครับ
ผมมีเงินพอซื้อเก็บอยู่ครับผมมีเงินพอซื้อเก็บไว้อยู่
แมน พอซื้อแห้งคู่นี่นะครับนี่ ทั้งสองโค้มเลยนะครับนี่ สี่หมื่นสองว่าสั่นยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อบ่มีรถบอกผมผมมีรถน้องชายเดี๋ยวให้มันไปส่งให้นะครับ ระยะทางคิดคือกันเบิดโลละสิบเจ็ดบาทจากคอกงัวฮอดบ้านท่านนะครับวิธีคิดค่าส่งงัวง่ายๆเลยออกจากบ้านหนองตอแก้วนะครับไปฮอดบ้านท่านอยู่นั่นจากโลคูณสิบเจ็ดบาทเข้าไป นี่คือราคาค่าส่งงัวเป็นมาตรฐานทั่วประเทศนะครับขอบคุณพ่อชาติขอบคุณน้องฟิล์ม
ครับผม ครับ
ขายอยู่บ่สองหมื่นน่ะนะ หัวหลุน <laughs> ได้ไปเบิ่งให้เอาขอบคุณหลายๆนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีคร
ครัับ
บ